เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับฟี Channel TV นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่อง Dark Web กันนะครับ โอเค ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จัก Dark Web เนี่ย มันก็คือกล่อง Mystery Box จากแอป Dark Web ซึ่งแน่นอนครับไม่ควรจะหาทำนะครับ เพราะว่าแอป Dark Web เนี่ยมันเป็นผมไม่อยากพูดนะกันนะถ้าผมพูดเดี๋ยวผมอาจจะโดนเขามาเก็บก็ได้ไม่เป็นไรครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะจะลองเปิดกล่อง Dark Web กันดูนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้กล่องขนาดไซส์เล็กมานะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่อง Dark Web นะครับเนี่ยครับ Dark Web ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นกล่อง Dark Web กลิ่นเหม็นนี่โชยเลยครับ เหม็นเหม็นมากเลยครับเหม็นเหม็นเหม็น เหม็นครับกลิ่นเหม็นโชยมากเลยนะ นี่ ข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่จะเป็นกล่องจาก Dark web นะครับ นี่ครับและไฮไลท์สำคัญนะครับของยูทูบเบอร์ทุกคนที่ถ่าย Dark web นะครับ ซึ่ง ทุกคนเนี่ยที่ ถ้ายังไม่รู้สามารถไปดูนะครับ พิมพ์เลยครับ เปิดกล่อง Mystery Box จาก Dark web นะครับ ซึ่งไฮไลท์สำคัญสำคัญของ Dark web หลาย ๆ คลิปเลยนะครับ ของยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือจะเป็น มันจะเป็นเหมือนกับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับมันก็เป็นเหมือนข้างในมันจะเป็นชิ้นเนื้อ แล้วข้างนอกจะเป็นเหมือนแบบเลือดนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเลือดแต่ขออย่าเป็นเลือดนะครับ คือก็ น่าจะเป็นอวัยวะของสัตว์ไม่ก็คนหรือไม่ก็เป็นเนื้อของสักอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดดูนะครับ ซึ่งผมจะพยายามไม่ดมนะครับ เพราะถ้าดมเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงนะครับ ซึ่งในเว็บเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เราจะไม่ดมเด็ดขาดเลยนะครับ อืกลิ่นนี่โชยมาเลยครับ นี่จะเป็นด้านในครับกลิ่นนี่โชยเลยครับ ซึ่ง อ่ะผมจะขอปิดอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คือกลิ่นนี่โชยเลย ดูติดมือแล้วครับ นี่ติดมือแล้วเห็นไหมครับ นี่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  จะปิดไว้ให้สนิทเลยนะครับ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็น เหมือนจะเป็นกระดาษทิชชู่ แบบไม่ไหม้นะครับ คือก็ไม่รู้มาทำไม เหมือนกันนะครับนี่ แต่ดูไปดูมานี่ก็หลอนๆมีหลอนๆบ้าง แล้วก็เหมือนจะมีคราบอะไรสักอย่างนะครับ นี่ เห็นนะครับ เหมือนเป็นคราบอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้อยู่นะครับ เก็บไว้ก็ แล้วก็จะเก็บไว้นะครับโอเค อย่างต่อไป ลิปสติกครับ เหมือนจะใหม่อยู่เนาะแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เหมือนจะใช้จนแทบจะหมดแล้วนะครับนี่ขนาดไส้มายังโดนแทะออกเลย <laughs> โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาดู นี่ครับ เหมือนจะเป็นหลอดฉีดยานะครับ เหมือนสลิงนี่แหละ ซึ่ง กินพอเลย พอเลย กินพอเลย นี่ครับ พอเลยนะครับ พอเลย วาง กลิ่นมาเลย วาง ต่อไปเหมือนจะเป็นสำลี ไม่รู้เหมือนกันเอามาทำไมนะครับ คือบอกตามตรงเมื่อกี้เหม็นนะครับ คือเผลอไปดมนะครับ คือแบบกลิ่นโชยเข้า ทะลุแมสเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้มันแบบรับไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับ นี่เหมือนจะเป็นเชือก แล้วก็เหมือนจะมี ผมเส้นผมนะครับ เริ่มหลอนๆแล้ว นี่เริ่มหลอนๆนี่อันนี้จะเป็นเส้นผมนะครับ ผมเริ่มหลอนๆแล้วว่ะ <laughs> เหมือนกับเขามาทำพิธีอะไรสักอย่างนี่ครับ เส้นผมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอเค เราจะมาดูต่อไปครับ ซึ่งผมก็เริ่มหลอนๆบ้างละ ถึงแม้จะเป็นตอนเช้า ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่หลอนใหญ่เลยนะท่านผู้ชม โอเค เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้เลย จะไม่ยุ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เหมือนจะเป็นกล่องอะไรไม่รู้ มีจุกสีเหลืองๆแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรแล้ว ก็เก็บไปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตื่นเต้นเท่าไหร่ เหมือนผมเจอสมุดอะไรบางอย่าง มีกลิ่นไหม้ด้วย นี่ครับ เหมือนมันก็เป็นสมุดว่างเปล่า เหมือนไม่มีอะไรมาก จะลองเปิดไปเรื่อยนะครับ นี่ผมเหมือนเจอหลักตัวเลขอะไรสักอย่าง เป็นเลข6นะครับ เหมือนเจอตัวเลขของเป็นเลข6นะครับ เราจะมาเปิดดูต่อไปนะครับ นี่ครับก็ว่างนี่เจอแล้วเลข2ครับ มันจะเป็นเลข2นะครับ เลข2เราจะมาเปิดดูต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีแล้วนะครับ เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีแล้ว จะลองเปิดไปดูทีละหน้านะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะรีบแหละ จะรีบครับ เหมือนจะ นี่เจอแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เลข4ครับ เลอะมือละ สายเลอะมือละ เลข4ครับ ถ้าใครดูไม่ดี ย้อนหลังดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูที นี่ครับ เลข4ครับ ดูดีๆครับ เลข4ครับ ดูดีๆ ดูให้ดีๆ จะเป็นเลข4ถ้าใครนึกภาพไม่ออกอ่ะ อันนี้ จะเป็นพื้นมันลากขึ้นมา ลากขึ้นมาปุ๊บก็ลง เสร็จแล้วก็ลากอย่างนี้ชื่อไปอย่างนี้ เลอะเลย นี่เลอะเลยครับ โอเค จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีเป็นด้านหลัง หลอนอยู่หลอนอยู่ ดังสมคำว่าแล้ว นี่เหมือนจะเป็นยางลบเก่า เก่ามากเลยเนี่ย แบบโคตรโบราณโบราณสุดเลยครับ นี่เป็นเม็ดกระดุมนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่ผมมีให้ดูด้วย นะครับ นี่เป็นด้านในนะ นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเหมือนเป็นอะไรไม่รู้ นะครับ นี่ ไม่รู้ เหมือนเป็นต้มหูมั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ นี่ โอ้ลอยจริงๆเลย โอเค เราจะมาดูอย่างต่อไปกันนะครับ เป็นเหรียญอะไรสักอย่างไม่รู้ เป็นเหรียญอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นเหรียญอะไรไม่รู้ ต่อไปก็เป็นเหรียญครับ แต่นี่เล็กกว่า นี่ครับ เหรียญ โอเค ต่อก็หมดแล้ว มีแค่นี้ นั่นก็กล่องเปล่า คือสรุปว่าวันนี้เนี่ย หลอนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เท่ายูทูบเบอร์คนอื่นนะ เพราะว่าปกติแล้วยูทูบเบอร์คนอื่นเขามักจะถ่ายตอนกลางคืน หรือไม่ก็ตัดต่อคลิป แต่ผมตัดต่อไม่ค่อยเป็น ก็ ตัดต่อไม่ค่อยเป็นก็ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาอำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ผมนะครับ ขอแค่ 5 หรือไม่ก็ 10 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย